กลับมาสู่ช่วงกูรูแก้จนนะคะ วันนี้เลยอย่างที่เห็นไปนะคะขนตาปลอมเป็นขนมิ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ แล้วก็สวยนะคะ แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตาของคุณได้อย่างเป็นอย่างดีเลย วันนี้ค่ะกับแบรนด์ KATHYCHERRY นะคะ เจ้าของแบรนด์นี้เรียกได้ว่า โอ้โห สวยมากๆเลยเป็นดาราด้วยเป็นนักแสดงค่ะ น้องยีนเกวลินศรีวรรณานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะหลายๆคนน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาน้องยีนอยู่นะฮะแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครบอกว่าเอ๊ะคุ้นจังเลยแต่นึกไม่ออกนะฮะว่าเอ๊ะเคยเห็นอะไรยังไงมาบ้างแต่แต่ดูแล้วสวยขนาดนี้คงไม่พ้นนางเอก
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าเล่นเรื่องอะไรมาบ้าง ค่ะ ผลงานของน้องยีนนะคะ
อันนี้เป็นเป็นละครเรื่องอะไรเอ่ยจ๊ะ
อ่ามิสเตอร์บ้านนาค่ะเรื่องนี้
อ่า
เป็นนางเอกเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะมิสเตอร์บ้านนาอันนี้ออกอากาศไป
นี่นี่นี่คนนี้
ใช่เมื่อก่อนจะไว้ผมหน้าม้าอาจจะไม่คุ้นกัน
เรียบร้อยแล้วอ๋อเคยด
เออเออมีหูน้าล่ะถึงนึกออกยากหน่อยเพราะทรงผมกับตอนนี้จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่จริงๆดูหน้าก็เห็นเลยว่าใช่สวยพิมพ์แบบนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าเรื่องนี้
ค่ะอันนี้คือเรื่อง
<laughs> ลับลวงหลอนค่ะอันนี้เป็นเรื่องแรกเลย
ลับลวงหลอน อ๋ออันนี้คือเรื่องแรกก่อนเรื่องมิสเตอร์บ้านนานะคะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นี่
นอกจากเป็นนางเอกละครแล้วจริงๆแล้วเนี่ยน้องยีนก็เคยผ่านการประกวดมาด้วยใช่ไหมคะประกวดอะไรมาคะ
ใช่ใช่ค่ะ อ่า Miss Universe Thailand ปีสองพันสิบสองค่ะ
อืม
อ
ค่ะอันนี้ได้ตำแหน่งเป็น
ืม
เป็นรองค่ะเป็นรอง Miss Universe
อ๋อค่ะนี่คนไหนเอ่ยที่
นี่นะฮะเป็นตอนที่
คนริม
สายตาสั้น
ริมนี้เลยค่ะ
ริมซ้ายหรือขวาเอ่ย
นี่
นี่ค่ะ
อ่าคนนี้คนนี้
ใช่
ค่ะ
อ่าเห็นชัดเจนอ่า
ใช่
นะคะ
แสดงเป็นคนเปิดหน้ากับทำหน้ามาก็จะคนละแบบกันเลยเนาะ
ใช
คนละแบบเลยใช่
เหมือนเป็นคน่ละคนแต่จริงๆแล้วคือต้องบอกว่าถือว่าโชคดี
ค่ะ
ทำทรงไหนก็สวย
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
นี่นี่เขามีสคริปต์มาว่าอะไรนะเป็นว่าที่หวานใจเดี่ยวสุริยนต์เหรอจ๊ะ
เอ๊ะ เดียวสุริยนต์อ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมนี่
อ๋อ โอ้ยไม่ขนาดนั้น
<laughs> นี
มีข่าวด้วยกันเหรอคะ
่ อ่า เอาไม่เป็นไรความจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเป็นมีข่าวกันละกัน
อันนี้พี่พี่ดูตามสคริปต์นะน้องยิน
อืม
เออ
ค่ะ
อย่าพี่ไม่รู้มาก่อน
นะฮะ
<laughs> ค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะก็คือคือยินเคยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Tesco Lotus ค่ะเป็นเพื่อนรักสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อปีสี่ค่ะและทีนี้พอดีว่าเมื่อปีที่ผ่านมารุ่นเจ็ดเนี่ยยินก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยม
ค่ะ
อ่าทีมงานใน Tesco Lotus ค่ะและทีนี้ก็เลยไปเจอกับพี่เดี่ยวค่ะพี่เดี่ยวนี้เพิ่งจะ
อืม อ๋
อืม
มาเป็นพิธีกรเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ
ปีปี
ค่ะ
เป็นปีแรกค่ะแล้ว
ล่าสุดที่ผ่านมา
อืมอืม
ก็ อันนี้เป็นปีที่สองค่ะที่พี่เดี่ยวเป็นแต่ว่าไม่ทันรุ่นยีนค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคขออภัย ครับผม
ค่ะ
แต่ทีนี้พอดีว่าทางเอ่อทางเจ้าของโครงการเนี่ยเขาก็ได้แนะนำว่าเออเนี่ยรุ่นน้องร่วมวิก
อืม
ค่ะ
ก็คือเหมือนฝากดูแลด้วยค่ะเอือเผื่อแบบร่วมงานกันเจอกัน
อ ม ก็เลยดูแลกัน
อา <chuckles> ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ดูแลแบบ
มาเข้าเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั้น
ขนตาเลยดีกว่า
อ๋อก็หมายถึงดูแลกันในงานไ
ใช่
ค่ะ
งนะครับ
<chuckles>
น้องยีนคะ
ก็นั่นแหละแซวน่ารักน่ารักอย่า
น่า
คือ
คำๆอย่าว่ากันนะ
รัก
ทำงานในวงการเอ่อเล่นละครแล้วก็ผ่านการประกวดมาก็คือต้องเจอขนตาปลอมมาเยอะ
ค่ะ
แต่ว่ายังมาไงไปไงถึงได้มาทำธุรกิจเกี่ยวกับขนตาปลอมได้
อืมค่ะก็ส่วนตัวยีนเนี่ยยีนจะเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขนตามากเลยเพราะว่าเป็นคนที่ตาหมวยพอเราตาห
ค่ะ อืม
คือตาเล็ก
มวยเนี่ย ใช่ค่ะไม่ไม่เชิงว่าตาเล็กค่ะแต่เหมือนเป็นคนตาหมวยอะ
ตา
เป็น
ค่ะคือพอ
เออ
ยังไงอ่ะ
ติดขนตาเล็กๆก็ไม่ดูเหมือนไม่ได้ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือน ก็จะไม่ไม่มันจะไม่โต
อ๋อ
ใช่จะดูไม่โตพอ
พอค่ะ
ครับผม
เพราะว่าพอเราติดที่เหมือนซ้อนกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะดูหนา
ค่ะ หนักค่ะ
พอหนาแล้วมันหนักมันกดทับ
หนัก
อืม
ตาเราก็มองไม่เห็นอีก
ไม่สบายบังตาอีก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ เหมือนความรักบังตาเลยเนาะ
เออความรักไม่
อืม
อันนี้เป็น
<chuckles>
ค่ะ
ขนตาบังตา
ก็เลย ใช่ก็เลยคิดทำอะไรที่มันฟุ้งมันฟูแล้วก็เหมาะกับบุคลิกเราด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดจะทำเอง แล้วเริ่มต้นพอคิดจะทำขนตาคือน้องยีนไปหาข้อมูลไปหาแรงเออเขาเรียกว่าอะไรโรงงานแรงบันดาลใจอะไรมาจากไหน
ใช่ใช่ อืมแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ตอนแรกนะคะยินก็ถามเพื่อนๆนางงามด้วยกันว่าเออเนี่ยเธออะขนตาสวยจังใช้
ค่ะ
อืมอืม
ของอะไร
อืม อืม
เราก็เลยถามเขาเขาก็บอกว่าเป็นเป็นของแบรนด์
ค่ะ
ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะก็คือราคาสูงมาก
อ๋อ ค่ะ
อืม
ราคาก็เป็นพันค่ะ
อืม
ตกคู่หนึ่งเป็นพัน
ใช่เป็นพันเลยค่ะแล้ว
ตาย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 ไม่ไหวนะ
ค่ะ
ใช่ใช้แพงมาก
นะครับ ก็เลยรู้
เราจะใช้ก็เลยรู้สึกแบบโอ้โฮจะจ่ายครั้งหนึ่งกับการใช้ขนตาหนึ่งพันกว่าบาทเนี่ย
ครับ
แพงนะ
อืมก็เลยทำยังไงดีฮะในเมื่อคิดแล้วเออสวยดีอยากใช้อยากได้แต่มันแพงทำยังไงต่อหลัง
ค่ะ อืม
ใช่ทีนี้ก็เลยปรึกษากับพี่สาวว่าเออเราจะทำยังไงดีเพราะว่าตัวพี่สาวหญิงก็เป็นคนตาหมวยเหมือน
จากนั้น
ค่ะ
กัน
เหมือนกันเลย
ใช่ตาหมวยก็เลยวางแผนว่าเออเราคิดจะทำขนตาที่แบบเป็นของเราเองแล้วตรงกับบุคลิกเรามากที่สุดดีไหม
อืม
อืม
ค่ะก็เลย search
ก็เลยเป็นไอเดียแล้วว่าจะทำ
ใช่ค่ะเป็นไอเดียเลยว่าจะทำ
ครับ
ค่ะ ก็เลยไปหาข้อมูลมาเองเลย
ทีนี้ ใช่ค่ะ
ที่ว่าเป็นขนตาขนมิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อดี
ค่ะ
เออ
ของการที่เป็นขนมิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะน้องยีนคืออะไรอะคะ
ขนมิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะดีตรงที่ว่าคือขนมิ้งมันจะมีความเบาแล้วก็ฟูอยู่แล้วค่ะคือเรา
ค่ะ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องหมัดปัดมาสคาราเพิ่มเลย
อ
อืมอืมืแต่แต่เดี๋ยวนะสงสัยพอพูดมิ้งมาขออนุญาตถามหน่อย
ม
ได้ค่ะได้
ค่ะ
พอดีเราเคยคงเคยได้ยินมาต่างช่องต่างชาติว่าเขามีการอนุรักษ์อย่าฆ่ามิ้งอย่าทำร้ายมิ้งอะไรแบบนี้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งพอบอกเอามาจากขนมิ้งเราไปทำทำไปฆ่าเขาไหมอะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ฆ่าเลย
อืม
อันนี้เป็นขนที่ผลัดตาม
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ
อืม
และทีเนี้ยคืออย่างขนมิ้งเนี่ยเป็นที่ฮิตกันมากในอเมอเมริกาแล้วก็อังกฤษเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่คือเมืองไทยนี่อาจจะยังแบบอืมไม่เห็นมีใครใช้
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันค่อนข้างราคา
อืม
คือราคาเนี่ยมันจะสูงกว่าขนตาทั่วๆไปอ่ะพูดกัน
สูง ใช่ใช่
ค่ะ
ตรงๆ แต่ว่าคุณภาพต่างๆ ความสวยงามความเป็นธรรมชาติเนี่ยเด่นกว่าชัดเจน
เด่นกว่าเลยค่ะ
นะคะ
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกแบรนด์เนมนี่คู่ละพันกว่าบาทแพงๆเลย
ใช่ค่ะแพงๆเลย
น้องยีนก็เลยมาเริ่มต้น เรียกว่าเริ่มต้นที่จะทำใช่ไหมฮะแล้วแล้วทำทำมาแรกๆทำมาได้ยังไงฮะ
ค่ะ แรกๆทำมาได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สังเกตจากพี่ๆดาราเนี่ยแหละเออเห็นทำไมเขาใส่ขนตาแล้วดูสวยจังเลย
อืม
ครับ
ก็คือเขาก็ใช้วิธีเหมือนตัดซอยจากแต่ละแต่ละอันนะคะที่มันไม่เหมือนกัน
อืมอ่าอ่า
คืออย่างอันข้างหน้าก็เป็นเบอร์หนึ่งอันตรงกลางเป็นเบอร์หนึ่งอันข้าง
ค่ะ
อืม
หลังก็เป็นอีกเบอร์หนึ่ง
อืม
ซึ่งซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ คือแบบซับซ้อนมากเลยเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอามาทำยังไงให้มันอยู่ในคู่เดียวกันได้
<laughs>
ค่ะ
อ่า
ก็เลยวางแผนออกแบบเองเลย
ออกแบบเองเลย
ออกแบบเองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคือน้องมิ้งไปเอ้ยน้องมิ้งน้องยีนมีความรู้ในเรื่องของพูดถึงขนมิ้งแล้วพูดน้องมิ้งเลย
สับสนไปหมดแล้วตอนนี้
น้องยีนมีความรู้ในเรื่องของการแบบเฮ้ยจะเอ่อดีไซน์ขนตายังไงได้ยังไงอะคะ
อืม ก็แรกขั้นแรกเลยนะคะยินก็สังเกตจากขนตาที่มีอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยแหละลองเอามาวางซ้อนกันบ้าง
ค่ะ
คือเหมือน
แล้วก็
อืมสนใจแสดง
เหมือนจากประสบก
ใช่
แสด
ารณ์แล้ว
ใช่จาก
งว่าชอบ
ก็บวกครู
ประสบการณ์
มาก
พักลักจำ
ค่ะ อุ้ย
ค่ะ
ด้วย
ติดติดขนตามาตั้งแต่อายุสิบห้าค่ะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนก็เป็นเด็กนาฏศิลป์เหมือน
อืม
โอ
กัน
ค่ะก็เลยต้องติดขนตา
้
ใช่
เยอะ
ตอน
ค่ะขนตา
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งสิบหกเองนี่ฮะ
เยอะ ค่ะโอ้ย
<laughs>
<laughs> ยี่สิบสองแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะอ่าแล้วอย่างขนมิ้งที่บอกว่าที่อเมริกาเขาฮอตมากแล้วนี่คือต้องนำเข้าจากอเมริกาเลยไหมคะขนมิ้ง
ใช่ค่ะ อ่าขนมิ้งเนี่ยเราไปถึงโรงงานของอเมริกาเลยค่ะ
ค่ะโอ้ลงทุนเลยเขาบอก
ใช่ ไปคัดเลือกไปอะไรเองเลย
เขาบอกว่าขนตาปลอมขนมิงนี่แบบฮอตมากๆในหมู่ดาราฮอลลีวูดที่อเมริกา
มากค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะแล้วก็เอาแบบที่เขาชอบเนี่ยมาทำเป็นยี่ห้อตัวเองเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็หลังจากนั้นพอเริ่มทำอยากรู้จังเลยทำออกมาวางจำหน่ายแรกๆขายอะไรยังไงบ้างอะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
สมัยนี้
แรกๆเลยนะคะอ่าขั้นแรกเลยเนี่ยยินไปเปิดตลาดที่ช่องสามค่ะตลาดนัดดารา
ค่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ่า
ยอดฮิตด้านล่างใช่ไหมฮะ
ใกล้ๆตัวก่อนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วผลการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะอย่างวันวันแรกที่ไปวางก็ได้ได้เป็นหมื่น
อืม อื
มาวางในในชื่อของแบรนด์ปัจจุบันเลยหรือเปล่า
ม ค่ะ
ใช่ค่ะวางชื่อนี้เลย
ชื่อว่า
อ่า
เคที่
Kathy
เคที่
เชอรี่
Cherry ที่มาที่ไปของแบรนด์นี้ชื่อนี้มาจากไหน
cherry
อ่าก็คือเคที่นะคะเป็นชื่อของอ่าอาจจะเคยได้ยินชื่อเคที่เพอร์รี่ใช่ไหมคะ
คะ
เออเออ
อืมนัก
จะเป็นชื่อผู้
กำลังคิดอยู่
ร้อง
หญิง
ในใจเอ
Katy
ใช
อชื่อคล้ายจังเลย
Perry
่ก็คือเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออชื่อเคที่เนี่ยมันคือเทพเจ้าที่เป็นแบบความงาม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วที่มันมันดูเป็นชื่อที่ติดหูเค
ครับ
ค่ะ
ที่เพอร์รี่และเค
อ
อืม
ที่ cherry นะคะส่วน cherry เนี่ยเป็นสีที่อ่าต่างชาติเนี่ยเขาชอบมากเลยเป็นสีที่เขามองว่าสวยที่สุด
า
อ
อ๋อสีเชอรี
ื
่
ใช่ค่ะคือสี
ม
ค่ะ
cherry
เป็นเทพเจ้าแห่งความงามที่มีสีที่สวยที่สุดอ่ะ
ก็เลยนำมารวมกัน
อืม
อืม
ประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปคล้องกับโอ้โหนักร้องดัง
ครับผม
นักร้องดังด้วยเลยกลายเป็นเหมือนติดหูเนาะคำพูดติดหูไป
ซึ่งก็สวยมากด้วย ค่ะ นะคะ
ครับผมแล้วก็พอไปวางขายที่ตลาดนัดดารากระแสการตอบรับดีมาก
ดีค่ะดี
แรกๆนี่มีมีหลากหลายเบอร์หรือยังเอ่ยเขาเรียกเป็นเบอร์ใช่ไหม
ตอนนี้ที่อ๋อเป็นเป็นรุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่านี่มีชื่อรุ่น
อ่า
ใช่ใช่มีค่ะมี
ไหมคะหรือว่าเป็นเป็นตัวเลข
มีชื่อรุ่นเลยค่ะอันนี้ก็อย่างอันนี้นะคะที่ยินติดก็คือชื่อว่าซากุระดอ
ค่ะ อันนี้คือที่น้องยีนติดอยู่ด้วยนะคะชื่ออะไรนะคะ
ใช่ซากุระดอค่ะ
ซากุระดอเหมือน
ซากุระ
ชื่อน่ารัก
อืม
เป็น
น่ารักหวานหวานนะ
ตุ๊กตาญี่ปุ่นเหรอตุ๊กตาดอกซากุระ
อันนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
นี่
แบบเดียวที่น้องยีนใส่อยู่
ใช
คือ
นะฮะถ้ากล้อง่โคลสเห็นช่วงตาน้องยีนกับที่ถืออยู่นี่แบบเดียวกัน
นี่
แบบเดียวกันค่ะแต่นี้ยินจะเลือกติดแค่สองช่อค่ะคือข้างหลังกับตร่งกลาง
นะครับ แม
ค่ะ
ขนตาดูในกล่องก็สวยแล้วอยู่กับน้องยีนยิ่งสวยใหญ่เลยนะฮะอ่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้คือ
ค่ะ
ก็คือเป็นช่อๆอันนี้จะเป็นกี่ช่อคะ
ใช่อันนี้จะสามช่อค่ะแต่ธรรมชาติมากเลย
สามช่ออืมแบ่งติดได้เลยไม่ต้องติดในรอบเดียว
ใช่อันนี้นักข่าวช่องสามนี่ติดอ่านข่าวกันเยอะแล้วนะคะตอนนี้
ช่วงนี้ไปม็อบนี่ติดขนตา
อืม
ติดกัน
ไปมา <laughs> อันนี้คงห้ามไว้
มี มีใครบ้างเขาให้เขาให้เราบอกไหม
ตามกระแส
ค่ะค่ะ
เขาเขาไม่เขาเขาให้เราบอกไหมไม่ให้ใช่ไหม
บอกว่าอะไรเหรอคะ
ว่ามีใครบ้าง
มีใครบ้าง
อ๋อว่ามีใครบ้างใช่ไหมบอกได้ค่ะ
อืมหรือบอกได้เหรอ
ค่ะ
มีพี่ปอค่ะพี่ปอที่เป็นที่อ่านข่าวอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อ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 สิที่
ค่ะ
พี่ปอ
เอ่อสามสิบยังแจ๋ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะอ่ะแล้วก็มีอันไหนอีกรุ่นนี้รุ่น
อ่า เบอร์ไหนอีกเบอร์ไหนอีก
ค่ะแล้วก็มีเบอร์นี้ก็ธรรมชาติค่ะเบอร์นี้ก็แนะนำเหมือนกันเป็นเบอร์ first date ค่ะ
ไหนเอ่ย ค่ะ อันนี้ชื่อ First Date
เดทครั้งแรกต้องแบบนี้
ค่ะเบา
นี
อย่าเยอะเกินไปเยอะเกินไปเดี๋ยวหนุ่มตกใจ
่ ค่ะ
ๆเดี๋ยวหนุ่มตกใจ
เอาแบบนี้ดีกว่าหนุ่มกำลังจะมองว่าอ่อนหวานอ่อนหวานหน่อย
ใช่
ค่ะ
ค่ะอันนี้จะสามารถแบบว่าเคลื่อนย้ายจากตัวข้างหน้าเนี่ยติดเป็นขนตาล่างได้ด้วย
ได้เลย
ที่ดูเหมือนริมริม
ใช
อ๋อ่
จะสั้นๆหน่อยกลางๆจะอันนี้จงใจใช่ไหมฮะ
จงใจค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นกี่ช่อคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสองช่อค่ะใช่
สองช่อนะค่ะอ่ะก็สวยด้วย
เนาะ
ครับ
อ่ะแล้วก็มีอันไหนอีก
มีอันไหนอีกอะ
อันไหนที่ที่ขายดีที่สุดบ้างคะน้องยีน
อ่าตัวนี้ อ๋อถ้าขายดีนะคะจะเป็นรุ่นนี้ค่ะซากุระดอ
อ่ะรุ่นนี้ที่ที่น้องยีนติดมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะอันนี้จะเป็น Cherry Blossom ค่ะ
cherry บลอสซัม
โอ้ย cherry blossom เลยเหรอ
ตัวนี้ก็จะธรรมชาติ
อ๋อ
เหมือนจะหนานะคะแต่สวยมากตัวนี้
อืม ใส่มาจะจะดูธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นกี่ช่อ
อืม
อันนี้เป็นช่อเดียวค่ะ
คะ อันนี้ช่อเดียวคือติดทีเดียวเลย
ใช่ ติดทีเดียวเลย
นะคะ
บางคนเขาจะไม่ถนัดเหมือนติดช่อยาวๆ
อ๋อเพราะเขาจะถนัด
เขาจะมีความรู้สึกเหมือนแบบติดแบบอุ๊ยทำไมมันปีนขึ้นมาอยู่ข้าง
ติดนิ้ว
อ่า
บนอะไร
ติดอะไร
เพราะ
อย่างนี้
ตลอดเวลา
ว่ารูปตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็จะติดแบบเอ้ยทีละช่อจะถนัดกว่าอันนี้
ใช่ ไม่เหมือนกันค่ะ ใช่ใช่
ครับ
แล้วแต่เลยนะคะ
เล็กๆก็ค่อยๆไล่ไป
ค่ะอ่าแล้วก็มี
อืม
ค่ะ
อันไหนอีก
ส่วนตัวนี้นะคะเราจะมีคริสตัลนะคะอยู่ตรงปลาย
อุ้ยเหรอ
มีคริสตัลด้วย
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแอบดู
เพิ่มความวิ้ง
ใช่ค่ะ
ขอขอให้กล้องอันเดี๋ยวนะ
ตัวนี้ติดกลางคืนนี่จะสวยมากเลย
อันนี้นี่เห็นไหมเป็นคริสตัล
โดนไฟจะวิ้งวิ้
นี่
อ่า
ง
อยู่ตรงโคนขนตานะคะน
โคนขนตาเลยใช่ค่ะ
อ๋ออ่าเราเห็นคุณผู้ชมที่เห็นเป็นลักษณะเหมือนเม็ดเล็กๆเนาะ
ี่ อ่านี่เลย
ใช่อันนี้คนตาคมนี่ติดมาสวยเลยตามตาหวานทันทีเลย
อ๋
อื
ตัวนี้
ม
ออันนี้มีคริสตัลด้วยสำหรับไปงงไปงานนะ
ไปงงไปงานใช่
ใช่แล้วก็มีอันไหนอีกคะรุ่นไหนอีก
ค่ะ สำหรับตัวนี้ยินก็ชอบมากอีกเหมือนกันค่ะตัวนี้เพิ่งใส่ลงคอนเสิร์ตละครเมื่อวานนี้เอง
อืมเหรอคะอ่าอัน
อ่า
ใช่ค่ะ
นี้คืออืมอันนี้ก็เป็นช่อเดียว
อันนี้จะ
เป็นช่อเดียวเหมือนกันติดยาวๆเลยแต่หนามาก
ค่ะ อันนี้สำหรับใครที่ชอบแบบเด้งๆนิดนึงนะจะไปงานกลางคืนอืม
เด้งๆใช่แต่ติดมาจะไม่เวอร์เลยค่ะไม่เวอร์เลย
อืมคือแสดงว่าจะทุกเบอร์เนี่ยไม่ว่าทุกทุกรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อแบบยาวแบบสั้นแบบบางแต่ติดมาเนี่ยมันจะดูกลืนเป็นธรรมชาติ
ดูกลืนเลย
ค่ะ
ไปด้วยตัวของมันเอง
ใช่ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือขนเอ่อขนมิ้งเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะดำสนิทเลยไม่
อืม
อืม
ค่ะ
สะท้อนแสงไม่ไม่เงาไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนพวกที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ใช่
สังเคราะห์
ใช่ค่ะใช่คืออย่างบางคนเนี่ยจะไม่ชอบเลยเพราะว่าพอขนตาเป็นเงาแสงตกกระทบปั๊บดูเหมือนขนตามันลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหมคะอืม ค่ะ อ๋อมันก็จะไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนจริง
จริงไม่ธรรมชาตินะคะ
ครับ
แล้วมีอันไหนอีกไหมคะน้อง
มีตัวไหนอีกใช่ไหมคะ
อยากนำเสนอตัวไหนอีกไหม
ค่ะนำเสนอได้หมดเลย
มีส่วนใหญ่อยากแนะนำมิ้งมากเลยเพราะว่าตัวมิ้งเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างธรรมชาติมากๆได้
ค่ะ ต้องถามถึงเรื่องราคาก็แล้วกันค่ะ
เออ
น้องยีนคะเพราะว่าพอบอกว่าขนมิ้งนำเข้าด้วยมาจาก
เลยค่ะ
อืม
อเมริการาคาจะสูงไหมอะคะ
ไม่เลยค่ะ
อืมถูกกว่า
หกร้อยเก้าสิบ
ไม่เลย
แบรนด์
นี่
ฮะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อย
หกร้อยเก้าสิบเองเห
เท่านั้น
อ้าว
รอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่พวก
เป็นพันอะ
ยี่ห้อเป็นพันกว่านั่นคือทำไมเราขายได้
อ๋อ
ถูกขนาดนี้ล่ะ
ขายถูกมากเลย
คือเราก็พยายามด้วยความที่ออกแบบเองด้วยค่ะเหมือน
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่ต้องจ้างคนอื่นออกแบบเราก็อาจจะไม่ได้เสียค่าดีไซน์ค่าอะไร
อืม ค่ะ แล้วไม่เสียค่าพรีเซนเตอร์
อืม
อ่า
นะ <laughs> พูดเองขายเองค่ะ
เออพรีเซนเตอร์ก็ไม่ต้องเสีย คนออกแบบก็ไม่ต้องเสีย
ค่ะ
แล้วเรียกได้ว่าเราขายเองเนี่ยบางทีเราไม่มีพวกค่าโฆษณาอะไรต่างๆที่มันจะ
ใช่
ค่ะ
ทำให้อัดตรงๆมันก็จะต้นทุนเพิ่มขึ้นเยอะ
แล้วก็ ลายกล่องก็ดีไซน์เองด้วยค่ะ
อืม โอ้ดีไซน์เอง
แม่ คือ
ใช่
หมดเลยเหรอคะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
ใช่
save อยู่ตัวเอง
ทำเอง
ทำเองหมดเลย
หมดเลย นะฮะต้องแล้วต้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ถามอย่างนี้หกร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ไม่แพงอยู่แล้วเมื่อเทียบว่ามันเป็นคุณภาพขนมิ้ง
ค่ะ เดี๋ยวนะต้องถามด้วยว่าใช้ได้กี่ครั้ง
ใช้ได้เออนี่กำลังจะถามเลย
ได้เลยค่ะอันนี้นี่ขั้นต่ำเลยนะคะห้าสิบครั้ง
ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวห้าสิบครั้งนี้
ห้าสิบครั้ง
ใช้คือ
เยอะมาก
ต่อให้ติดทุกวันก็ได้เกือบสองเดือนเลยนะ
ใช่ค่ะได้ห้าสิบครั้งค่ะ
คุ้มมากนะคุณ
อันนี้คือลองมาแล้ว
ลองมาแล้วค่ะ
โอ้โห
คุ้มมากๆเลยอ่ะ
แต่ถ้าเหมือนเราดูแลดีหน่อยเนาะ
แล้วแล้วขนตาทั่วไปเขาติดกันได้กี่ครั้งนะ
เฮ้ย แค่ไม่กี่ครั้ง อย่าง อย่างมากนะ ไม่เกินสิบครั้งก็ต้องโละแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเละมากเลย
โอ้โห ก็แสดงว่าจริงๆมันไม่ได้แพงกว่าเพราะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ว่า
แพงถ
แพงค่ะ
เมื่อเอาราคาเอา
ูก
มาหารเนาะ
มาหารจำนวนวันอะไรแบบนี้จริงๆคือถูกกว่าด้วย
อืม ค่ะ ถูก
ใช่
แล้วเป็นธรรมชาติ
มาก
ตกแล้ววันละสิบกว่าบาทเองค่ะ
กว่า
ใช
อืมมันปัด่เปิดอะไรได้
ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่ต้องปัดแล้วค่ะเพราะว่ามัน
ปกติเนาะ เพราะมันวิงมาแล้วใช่ไหม
มันวิ้งมาแล้ว
มันเป๊ะมาแล้ว มันเป๊ะเลยนะคะ
นะฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจน้องยีนสามารถติดต่อหรือเข้าไปดูเลือกเลือกรุ่นอะไร
ค่ะ
อืม
ได้ยังไงที่ไหนบ้าง
ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็มี Instagram นะคะ kathycherry เลยค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เลย
หรือจะจะมาที่เอ่อ Instagram ของยินก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ติดต่อได้เลย
มาที่จะส่วนตัวหรือมาทั้งของแบรนด์ก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ หรือว่าใครใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ค่อยถนัดโทรศัพท์ได้เลยนะคะ มีหมายเลขโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าเข้าไปใน
อืม
Facebook แล้วก็ แอล จี เอ่อ ไอ จี นะคะ ชื่อเดียวกันเลยก็คือ Kathy Cherry แล้วก็ขอบ
ครับ
ซี โอ อาร์ พี นะคะเข้าไป
ค่ะ
อืมถ้า
เลย
ถ้าถ้าคนเขาจะไปซื้อไปขายต่อเยอะๆได้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะก็มี
ลดพิเศษไหม
มี
มีอ่ามีตัวแทน
ก็ต้องไปคุยกัน
ขายส่ง
จัดจำหน่ายด้วยเราก็
อ่า
ลิงก์เข้ามาคุยกันได้
อืม
ก็เรียกว่าทั้งราย
เลย
ค่ะ
ย่อยหรือว่ารายคนที่อยากจะซื้อไปขายต่อติดต่อมาได้ทั้งหมด
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่า
นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ในฐานะของกูรูแก้จนต้องถามน้องยินก่อนว่าเคยแบบ ผ่านอะไรเรื่องราวอะไรที่มันจะต้องแบบใช้กำลังใจเยอะๆ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรในการทำแบรนด์เคยเอ่อ Kathy Cherry บ้าง
อืม อันนี้ก็ยังเป็นขั้นขั้นเริ่มต้นเนาะคะก็ยังจะไม่ค่อยมีอุปสรรคมากเพราะว่าศึกษามาดีค่ะศึกษามาแบบว่าเอ่อโรงงานที่ไหนบ้างแล้วก็ทำยังไงถึงแบบอ่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
accident น้อยที่สุด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลยทำให้ไม่มีปัญหา
ก็คือ play safe ไว้ก่อนแล้ว
ใช่ save ไว้ก่อน
ค่ะ
คืออุปสรรคน่าจะเป็นเรื่องของการไขว่คว้าหาข้อมูลและความรู้นั่นแหละแต่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหามาดีแล้วทำมาดีแล้วทุกอย่างก็น่าจะ
อันนี้อาจจะเป็นดวงที่โชคดี
ด้วยจังหวะใช่
ค่ะ
ใช่
ไหม
คือจริงๆแล้วเป็น
จังหวะดีอะ
ข้อคิดที่ดีมากๆเลย คือเวลาที่เราจะลงมือไปทำอะไรสักอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ต้องรู้จริง
ค่ะ
ก็จะต้อง ไปหาข้อมูลจะต้องรู้จริงก่อนที่จะลงมือทำทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปเจออุปสรรคอะไรมากมายนะคะ
ครับ ครับผมยังไงวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณน้องยีนนะครับมากๆที่นำ KATHYCHERRY มาแนะนำกันให้สาวๆได้สวยด้วยขนมิ้งกันแบบนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะขอบคุณมาก
อืมนะ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คาดว่าเดี๋ยวสาวๆทั้งหลายแถวนี้ก็คงจะได้ช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ
รอกันอยู่เต็มเลยนะฮะแต่ช่วงหน้าครับต้องบอกว่าใครก็ตามที่มีแฟนเก่าที่หวงกวะหวงก้างเออนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ ห่วงก้าง ห่วงห่วงก้างนะคุณ
อยากจะให้ก้างนี่หลุดพ้นคอไปสักทีนะฮะติดตามได้กับช่วงหน้า
เฮ้ยทำไมต้องมาห่วงเราอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวคุณหมอได้จะมาช่วยใช่ไหม
เขาบอกว่าเราต้องเคลียร์ให้ชัดนะฮะก่อนชีวิตจะแย่เพราะถ้าเคลียร์ไม่ชัดนี่ชีวิตเราแย่แน่ๆนะฮะยังไงก็แล้วแต่ใครไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้ติดตามกับช่วงหน้าครับ
ค่ะ หรอตายแล้ว ค่ะ